กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมขออนุญาต อภิปรายสนับสนุนสิ่งที่ท่าน คุณหมอ เฉลิมชัยเครืองามขอประทานโทษที่เอ่ยนามนะครับไม่เสียหายนะฮะท่านได้พูดไปเมื่อสักครู่เผอิญ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเหตุว่าอาชีพสถาปนิกเนี่ย มีผลกระทบต่อสาธารณะ เป็นอย่างมาก อาคารหลายแห่งเนี่ยมีคนใช้เป็นหมื่นเป็นแสนคน นะครับอาคารบางแห่งแม้ว่าจำนวนคนจะไม่มากแต่ว่ามีความหลากหลายเช่นโรงพยาบาลขนาดเล็ก โรงเรียนซึ่งมีนักเรียนไม่มาก แต่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนคนทุกเพศทุกวัยเข้าไปใช้ หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าก็ดี ร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กก็ดีพวกนี้เนี่ย ถ้าดูสเกลขนาดนี่มันเล็กนะฮะดูเหมือนไม่มีคนได้รับผลกระทบมาก บ้านที่อาจจะเคยเป็นสมบัติส่วนตน กลายเป็น สาธารณสมบัติขึ้นมาจะได้เหตุอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็มีผู้คนไปใช้ ปรากฏว่าการกระทำ ที่อาจจะไปคาดหวังแค่ผู้เสียหายโดยตรงไปกล่าวหาเนี่ย ถ้าไปเจอคนเล็กคนน้อยเหมือนที่คุณหมอเฉลิมชัยพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย เขาไปไม่สุดอย่างแน่นอนครับท่านประธาน มันเคยมีกรณีพิพาทระหว่าง กลุ่มคนพิการซึ่งออกมารณรงค์ต่อสู้เพื่อเรื่องของการเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะ ผู้ให้บริการอ้างว่าได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้คนพิการแล้ว ในที่นี้ ท่านถือว่าคนพิการเป็นผู้เสียหายโดยตรงคนที่ไปร้องนั่นแหละเป็นผู้เสียหาย แต่ปรากฏว่า จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบมันเกิดกับผู้สูงอายุมันเกิดกับนักท่องเที่ยวมันเกิดกับสตรีตั้งครรภ์มันเกิดกับเด็กกับอะไรเต็มไปหมด คนเหล่านี้ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นผู้เสียหาย ถ้าในประเด็นนี้เนี่ยกลายเป็นว่าไม่สามารถจะไปเกี่ยวข้องอะไรได้เลยนะครับ นะฮะแล้วองค์กรที่จะออกมาคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ถูกกันออกไปหมดเลย ผมจึงคิดว่าการรักษาคำ กล่าวโทษไว้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างสูง เราต้องยกระดับมาตรฐานของเราครับ ให้เป็นที่ยอมรับในสากล ถ้าเราเชื่อมั่นในฝีมือถ้าเราเชื่อมั่นในมาตรฐานของเราแล้วเนี่ยเราจะกลัวอะไรครับ ผมกลับคิดว่าเป็นประโยชน์เป็นการคุ้มครองพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม นะเพราะว่า ฝีมือผลงานของท่านเหล่านี้เนี่ย มีผลกระทบต่อชีวิตต่อทรัพย์สินของประชาชนโดยรวม เพราะฉะนั้นยิ่งต้องคุ้มครองให้มาก และจะต้องทำให้ตระหนักรู้ นะยิ่งตระหนักรู้เท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีความระมัดระวัง นะ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย การคุ้มครองก็จะแคบ นะครับผู้ที่เสียหายโดยตรง จริงๆ มันมีผลกระทบไปหมดแล้วครับทั้งทางตรงทางอ้อม แต่ถ้ามองไปที่เสียหายโดยตรงเท่าไหร่เมื่อไหร่เนี่ยการคุ้มครองก็จะแคบ แล้วมันมักจะเกิดโศกนาฏกรรมทุกทีเลยครับ นะฮะเช่นเมื่อ2 เดือนที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยที่ สัตหีบเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ยใครก็คงไม่คาดคิด นะฮะต่อให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอย่างนี้ไม่ได้ครับ ท่านประธานผมจึงเห็นว่าควรจะต้อง คงคำว่ากล่าวโทษไว้ครับขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปเชิญท่าน